สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับพี่ไดโนเสาร์นะคะ วันนี้พี่ไดโนเสาร์จะมาสอนวิธีการพับ กระดาษให้เป็นรูปเท้าไดโนเสาร์ เอ๊ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี กระดาษ A4 แบบนี้นะคะ1แผ่นนะคะ ดินสอ ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัด และก็สีนะคะ ส่วนมากจะเน้นเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ และอีกอันนึงเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีผู้ปกครองช่วยนะคะ นั่นก็คือ อะไรคะ กรรไกรนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราตัดกระดาษวัดความยาวด้วยอะไรคะเด็กๆ ไม้บรรทัดนะคะ วัดความยาวด้วยไม้บรรทัดขนาด 15 คูณ 15 เซนติเมตรนะคะ พี่ไดโนเสาร์ได้กระดาษแบบนี้มาแล้ว1แผ่นนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆ เป็นยังไงคะ ได้กระดาษมาแล้ว ให้เด็กๆพับครึ่งลงแบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม นี่ แบบนี้นะคะ พอเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ พี่ไดโนเสาร์ก็จะแบ่งครึ่งกระดาษตรงนี้นะคะ แบ่งครึ่งกระดาษตามรูปสามเหลี่ยมด้วยอะไรคะ กรรไกรนั่นเอง พี่ไดโนเสาร์จะเริ่มตัดแล้วนะคะ เด็กๆขั้นตอนนี้นะคะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของที่มีคมนะคะ พี่ไดโนเสาร์ก็จะได้กระดาษคนละครึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ให้ใช้แค่แผ่นเดียวนะคะ และก็ให้เด็กๆพับครึ่งอีกนะคะพับครึ่ง แบบนี้ พับครึ่งให้มันได้แบบนี้นะคะต่อไป ให้เด็กๆพับทีละครึ่งเข้าหากัน เดี๋ยวพี่ไดโนเสาร์ขอพับข้างนึงให้ดูก่อนนะคะ พับเข้าหากันแบบนี้และเราก็จะพับอีกข้างหนึ่งนะคะลงมาแบบนี้นะคะ พอได้แล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะให้เด็กๆนะคะขั้นตอนนี้อาจจะ ใช้เทคนิคนิดนึงนะคะให้เด็กๆเอานิ้วชี้นะคะ หักลงตรงนี้ และก็ จับ ให้มันได้มุมแบบนี้นะคะ นี่พี่ไดโนเสาร์พับได้แล้วนะคะถ้าอันไหนที่มันเป็น คิดว่ามันอาจจะยากเกินไปก็ให้เด็กๆให้ใครช่วยคะให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยนั่นเองได้ขาแล้วนะคะหนึ่งขาโอ้ยไม่ใช่สิหนึ่งเล็บใช่ไหมเพราะว่าเราทำเป็นเท้าใช่ไหมคะต่อไปขั้นตอนต่อไปทำเหมือนกันเลย พับมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ พี่ไดโนเสาร์ได้อีกแล้วนะคะหนึ่งเล็บ นี่แบบนี้ รวมกันเป็นกี่เล็บคะ นับดูสิ1 2และก็3ใช่ไหมคะต่อไป เราได้เป็นเหมือนเท้าไดโนเสาร์แล้วขั้นตอนต่อไปคือการ อะไรคะการวาดรูปใส่นั่นเองนะคะตามจินตนาการแต่พี่ไดโนเสาร์มี รูปแบบหรือตัวอย่างให้ดูนะคะ พี่ไดโนเสาร์ก็จะวาดแบบนี้เป็นเหมือนเล็บก่อน นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่พี่ไดโนเสาร์ก็จะวาดให้มันจนกว่าครบ3นิ้วเลยนะคะ นี่แล้วต้องมีขีดขีดด้วยให้เหมือนกับนิ้วมือของเรานะคะ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะต่อไปในเมื่อวาดรูปแล้วเราต้องทำอะไรต่อคะ ระบายสีนั่นเอง พี่ไดโนเสาร์เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะเด็กๆอยากใช้เป็นสีเขียว สีแดงสีส้มก็แล้วแต่จินตนาการนะคะ พี่ไดโนเสาร์ก็จะวาดนะคะเอาสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ ก็จะได้รอยแบบนี้นะคะ เพื่อความสมจริงเราก็จะลงสีน้ำตาลอ่อนใช่ไหมคะ เด็กๆไดโนเสาร์อาจจะมี ฝ่าเท้าใช่ไหมหรือเล็บสีเขียว ไดโนเสาร์บางตัวอาจจะเป็นสีแดง หรืออาจจะเป็นสีขาว สีเนื้อ สีครีมแบบนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกฝนกันที่บ้านบ่อยๆนะคะ เสร็จแล้วพี่ไดโนเสาร์ก็จะได้เท้าไดโนเสาร์แบบนี้นะคะ สวยงามกันไหมคะ ทีนี้พี่ไดโนเสาร์อยากจะให้เด็กๆร่วมกิจกรรมสนุกๆนั่นก็คือส่งผลงานแบบนี้นะคะ เท้าไดโนเสาร์ตามจินตนาการของเด็กๆพับเสร็จแล้วระบายสีวาดภาพให้มันได้แบบนี้ และก็ส่งมาใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ พี่ไดโนเสาร์มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆเอาไปฝึกฝนร้องกันที่บ้านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนาเพราะรับประทานอาหารห้าหมู่ เด็กๆอยากร่างกายแข็งแรง ลองทำตามไดโนเสาร์ดู รับประทานอาหารห้าหมู่ จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์เอ่ย เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนา รับประทานอาหารห้าหมู่ เด็กๆอยากร่างกายแข็งแรง ลองทำตามไดโนเสาร์ดู รับประทานอาหารห้าหมู่ จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์เอ่ย